ทะเลยามกลางเว็นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้า แดดฮ้อนคัก ตอนนี้เราอยู่กันที่ชายทะเลบ้านกรูด บางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่แหละจ้า
Wow.
ตอนนี้ คือบ่มีไผมาย่างคือข่อยดอกเนี่ย ไม่มีใครมากล้าเดินสักกะคนเดียวค่ะพี่น้อง เขาเจ้าฮ้อน แต่ว่าข่อยนี่คือเป็นหน่วยซิลพี่น้อง หน่วยซิล ซิลๆ เดินเล่นชิลๆ น่ะนะ แดดฮ้อนก็ซ่าง ขอให้ได้ภาพบรรยากาศสวยๆ สู้อยู่แล้วจ้า ทะเลก็สวยงาม ตอนนี้ทะเลน่าเที่ยวมาก ช่วงหน้าเมษาพฤษภาเนี่ย ทะเลสงบ แต่ว่าฮ้อนจักหน่อยพี่น้อง คลื่นบ่แฮง ตอนนี้เราก็จะเดินเล่นวนไปวนไปวนมา ตอนนี้บ่มีคนเลยจักคน นี่แหละ บรรยากาศตอนนี้ ชอบมากเลยชายหาดเป็นแบบขาวสะอาดสงบร่มรื่น แต่ว่ายามมื้อแลงคิดว่าบรรยากาศสิดีมากๆ เลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ค่ะทุกคน มักหม่องความสงบเสงี่ยมเงียบเชียบนี่ล่ะ
Wow.